สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะเราจะมาทำขนมสาลี่น้ำผึ้งกันนะคะ ขนมสาลี่ของเรานะคะจะมีส่วนผสมด้วยแป้งเค้ก น้ำตาลทราย เกลือ ผงฟู น้ำผึ้ง น้ำมะนาว เอส พี ไข่แช่เย็น น้ำเย็น เรามาเริ่มขั้นตอนการทำเลยนะคะ ขั้นตอนแรกนะคะ เราจะร่อนแป้งกับผงฟู รวมกันก่อนนะคะ ร่อนสักสองครั้งนะคะ ร่อนสองครั้งนะคะ เพื่อจะได้เนื้อแป้งที่ฟูเบานะคะ ร่อนแป้งเสร็จแล้วพักไว้นะคะ เราจะมาเตรียมในส่วนของตีของเหลวนะคะ นำโถตีของเรานะคะ ใส่น้ำตาลทรายค่ะ ใส่น้ำเย็นนะคะ แล้วนำเข้าเครื่องตีค่ะ นำโถตีเข้าเครื่องนะคะ แล้วก็ป้าย เอส พี ที่หัวตะกร้อไว้นะคะ แล้วก็ตีด้วยสปีดต่ำก่อนนะคะ สักหนึ่งนาทีค่ะ พอตีจนน้ำตาลเริ่มเป็นฟองหยาบนะคะ เราก็เพิ่มสปีดขึ้นค่ะ ตีจนฟูดีนะคะ นี่นะคะ หลังจากที่เราตีมานะคะ จนน้ำตาลเราขึ้นฟูแล้วนะคะ นี่นะคะ น้ำตาลกับ เอส พี ที่เราใส่ไปด้วยกัน ขึ้นฟูดีแล้วนะคะ ก็ให้เติมไข่ลงไปทีละฟองนะคะ เปิดเครื่องตีเบาก่อนนะคะ เติมไข่ทีละฟองนะคะ เพิ่มเป็นสปีดสองนะคะ ใส่ไข่ทีละฟองให้ไข่ฟองแรกแตกตัวก่อนแล้วก็เติมฟองต่อๆไปนะคะ ใส่เกลือลงไปนะคะ แล้วก็ตีด้วยสปีดสูงนะคะ ห้านาทีค่ะ หลังจากที่ครบเวลานะคะ ค่อยๆลดความเร็วลงนะคะ แล้วเดี๋ยวเรามาดูเนื้อขนมที่เราตีได้นะคะ เนื้อขนมที่เราตีได้นะคะ จะข้นแบบนี้เลยนะคะ เสร็จแล้วก็เราจะเติมแป้งลงไปนะคะ เติมแป้งไปทีละน้อยๆนะคะ อย่าเพิ่งใส่เยอะนะคะ แล้วก็คนนะคะ ให้หมด ให้แป้ง ลงไปก่อนนะคะ เนี่ยดูเนื้อของ ตัว ครีมไข่ที่เราตีได้นะคะ เนี่ยค่ะ คนลงไปนะคะ แล้วก็เปิดเครื่องตี เบาๆนะพอนะคะ เปิดเครื่องตีที่เบอร์หนึ่งพอนะคะ ตีให้แป้งเข้ากัน แล้วเราก็ค่อยๆเติมไปนะคะ ทีละน้อยๆ หลังจากที่ใส่แป้งหมดแล้วนะคะ ก็เพิ่มเป็นสปีดกลางนะคะ ตีสักประมาณสามนาทีค่ะ พอตีแป้งผ่านไปได้สองนาทีแล้วนะคะ ให้เติมน้ำมะนาวลงไปค่ะ ตีต่อจนครบเวลานะคะ หลังจากครบเวลานะคะ ให้ค่อยๆลดสปีดลงนะคะ แล้วก็เติมน้ำผึ้งลงไปค่ะ ตีต่อจนเข้ากันนะคะ พอส่วนผสมเข้ากันแล้วนะคะ ก็ ปิดเครื่องค่ะ นำออกมาคน ให้เข้ากันอีกทีนึงนะคะ คนส่วนผสมนะคะ ให้ทั่วอีกทีนึงนะคะ เนี่ยค่ะ คือเนื้อของขนมที่จะได้แบบนี้นะคะ ต้องข้นแบบนี้เลยนะคะ เสร็จแล้วนะคะ ใครจะใช้สีนี้ก็ได้ หรือว่าจะผสมสีก็ได้นะคะ นี่นะคะ เราจะแบ่งแบ่งผสมสีนะคะ เป็นห้าสีแบบนี้นะคะ แล้วก็ในส่วนของสีขาวเนี่ยนะคะ ถ้าใครชอบกลิ่นก็ให้ใส่กลิ่นมะลิลงไป หรือกลิ่นอะไรก็ได้ตามชอบนะคะ แล้วเดี๋ยวเรามาเทลงพิมพ์กันค่ะ เตรียมพิมพ์ที่เราจะใช้นึ่งขนมนะคะ อันนี้เราจะใช้พิมพ์สี่เหลี่ยมแบบนี้นะคะ ก็ปูกระดาษไขไว้นะคะ ให้ทั่วนะคะ ทั้งข้างล่างและก็ขอบนะคะ นำแป้งเท อันนี้เราจะทำเป็น ห้าสี ก็เทแป้งขาวลงไปชั้นล่างก่อนนะคะ เกลี่ยแป้งให้ทั่วข้างล่างก่อนนะคะ เกลี่ยจากตรงกลางลงไปนะคะ ให้ไปที่มุม นี่นะคะ ใส่สี อื่นๆเรียงลงไปได้เลยค่ะ ตามที่ต้องการว่าอยากได้สีอะไรบ้างนะคะ อันนี้เราจะใส่สีเขียว เนี่ยค่ะ เกลี่ยลงไป ตามด้วยสีชมพู นะคะ เกลี่ยลงไปนะคะ แล้วก็สีฟ้า ก็เกลี่ย ให้ทั่ว แล้วก็สีเหลือง เนี่ยค่ะ เกลี่ยไล่ออกมา ไล่จากตรงกลางออกมานะคะ แล้วก็ทับด้วย สีขาวลงไป เกลี่ยให้ทั่วนะคะ เกลี่ยให้เรียบเสมอกันค่ะ เนี่ยนะคะ แล้วเดี๋ยวนำไปนึ่งกันค่ะ กระทะนะคะ ตั้งน้ำให้เดือดนะคะ หรือซึ้งก็ได้นะคะ เอาตามขนาดพิมพ์หรือถาดที่เราใช้นะคะ ยกขนมขึ้นนึ่งเลยค่ะ นึ่งขนมนะคะ สามสิบนาทีนะคะ หรือจนกว่าจะสุกนะคะ เช็คสุกก็ใช้ไม้จิ้มไม่มีอะไรติดขึ้นมาก็คือสุกได้ที่แล้วค่ะ เดี๋ยวเรามาดูตอนขนมสุกนะคะ นี่นะคะ หลังหลังจากนึ่งขนมเสร็จแล้วนะคะ ก็ใช้ไม้แหลมเช็คสุกนะคะ ถ้าไม่มีอะไรติดขึ้นมาก็คือสุกเรียบร้อยค่ะ หลังจากที่ขนมสุกแล้วนะคะ นำออกจากพิมพ์นะคะ แล้วก็พักไว้ให้เย็นสนิทก่อนจะตัดค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งติดตาม เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปของป้าน้ำนะคะ